สวัสดีกับ MotoGP review นะครับ ก่อนที่จะถึงอาทิตย์หน้าสิ้นปีสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะฮะ หรือว่าปี สองห้าหกแปด นั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูข่าวของ MARC มาเกซกันบ้างนะฮะ รวมไปถึงข่าวของทางด้าน ฮอเก MARTIN นะครับ ว่าปีหน้านั้นเนี่ยเขามีแผนการว่าอย่างไรกันบ้างนะครับ แต่มาดูข่าวของทางด้าน MARC มาเกซก่อนเลยนะฮะ ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับแฟนๆของ MARC มาเกซนะครับ เพราะว่า MARC เองนั้นเนี่ยจะกลับมาขี่มอเตอร์ไซค์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ซึ่งว่าเป็นการขี่ทดสอบนั่นเองนะ เพื่อที่จะดูความฟิตสมบูรณ์ของร่างกายตัวเองนะครับ วันนั้นเนี่ยยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะว่าเขาจะขี่ภายในอาทิตย์นี้หรือว่าอาทิตย์หน้า ซึ่งอาทิตย์หน้าก็เป็นสิ้นปีสุดท้ายของ คริสต์มาสหรือว่าสิ้นปีใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนฮะหลังจากที่ทางด้านของ MARC เองนั้นเนี่ยประสบอุบัติเหตุมาเนี่ยถ้านับมาถึงตอนนี้เนี่ยก็น่าจะประมาณสัก เกือบๆหรือว่าสามเดือนแล้วอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นครั้งแรกนะที่ตัวของเขาเองนั้นเนี่ยกลับมาขี่รถมอเตอร์ไซค์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ซึ่งการที่ MARC กลับมาขี่เนี่ยไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหอยากจะขี่ก็กลับมาขี่ได้เลยครับ เพราะว่าตัวของเขาเองนั้นเนี่ยต้องได้รับการอนุญาตจากทางด้านของแพทย์ก่อนนะฮะ แล้วก็แพทย์เองนั้นเนี่ยก็ได้มีการตรวจเช็คร่างกายของ MARC แล้วนะครับ แล้วก็ได้มีการอนุญาตนั้นเนี่ยให้ MARC นั้นเนี่ยได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ได้ เพื่อที่เป็นการทดสอบดูด้วยนะว่าร่างกายของ MARC นั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ รวมถึงดูทดสอบในเรื่องของความฟิตเวลา MARC เองนั้นเนี่ยอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์นั้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ ก็เป็นการได้รับอนุญาตจากแพทย์แล้วนะถึงได้มาทำการทดสอบได้นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าตั้งแต่ที่เขานั้นประสบอุบัติเหตุมานะฮะ แล้วก็มาช่วงสุดท้ายนี้เนี่ยหลังจากที่ได้แชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า มาแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าอาการบาดเจ็บของเขานั้นเนี่ยก็ถือว่าพอสมควรเลยเหมือนกันนะฮะ ก็ต้องมีการผ่าตัดด้วย ตอนแรกนั้นเนี่ย อาจจะไม่ต้องผ่าตัด แต่ตอนหลังๆมานั้นก็ต้องมีการผ่าตัดอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งหลังจากที่เขาผ่าตัดอะไรมานะตอนนั้นเนี่ยตัวของมาเองเนี่ยก็เก็บตัวเลยนะ เก็บตัวนี่คือไม่ได้แบบอยู่เฉยๆนะ ก็คือในการเก็บตัวนั้นก็มีการแบบว่าฟื้นฟูสภาพร่างกายนะครับ ให้มันกลับคืนมานะฮะ รวมถึงว่าทุ่มเทในการฟื้นฟูแบบเต็มที่เต็มร้อยเลยกันนะสำหรับ MARC เพราะตัวเขาเองนั้นนี่ก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าในปีหน้า สองพันยี่สิบหก นั้นเนี่ยเขาจะต้องลงทำการแข่งขันอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเขาเองก็เตรียมตัวตั้งแต่นั้นเนิ่นนะเพื่อรับปีหน้านั่นเองนะสำหรับตัวของ MARC ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักแข่งนะฮะที่สุดยอดมากๆเลยนะฮะในการดูแลรักษาตัวเองนะรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรฮะ ซึ่งแน่นอน ตัวของเขาเองนั้นเนี่ยถามว่าหลังจากที่ได้แชมป์โลกไปแล้วเนี่ย ในสนามที่เหลือเนี่ยเขาสามารถที่จะแข่งได้ไหมก็แข่งได้เหมือนกันนะแต่ว่ามันจะไม่สมบูรณ์แบบนั่นเองนะและตัวเขาเองนั้นก็มีประสบการณ์มาแล้วฮะกับตอนที่อยู่กับ Honda นั่นเองนะฮะที่ว่า อาการบาดเจ็บมันยังไม่หายดีแต่ว่ามันยังขี่รถได้กลับไปลงแข่งแต่ก็แน่นอนฮะมันก็เลวร้ายลงไปอีกซึ่งณตอนนี้ตัวเขาเองก็มีการเรียนรู้นะมีประสบการณ์มาแล้วนั่นเองนะสำหรับ MARC นั่นเองนะครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยแน่นอนฮะทางด้านของ MARC มาร์เกซเองเนี่ยเขาบอกว่าดีใจเหมือนกันนะที่ได้มาอยู่กับทีมดูคาติเอ่อเลโนโวทีมนั่นเองนะครับเขาเขาบอกว่าทีมนี้เนี่ยมันเป็นกุญแจสำคัญนะที่ทำให้ตัวเขาเองนั้นเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็มีความแตกต่างนะระหว่างนักบิดที่มีความสุขกับนักบิดที่รวดเร็วนั่นก็เป็นคำพูดของ MARC มาร์เกซนั่นเองนะครับซึ่งเขาบอกว่าแน่นอน สิ้นปีคริสต์มาสนั้นเนี่ยมันอาจจะมีงานเลี้ยงฮะแต่ว่าพอสิ้นปีวันอาทิตย์ไปแล้วนั้นเนี่ยต่างคนก็ต้องต่างแยกย้ายกันไปนะฮะเพื่อที่จะเตรียมการนะในการแข่งขันสำหรับปี สองพันยี่สิบหก นั่นเองครับซึ่งณตอนนี้ต้องบอกนะว่า MARC เองนั้นเนี่ยเตรียมการมาตั้งแต่เนิ่นๆแล้วนะเพื่อที่จะต้อนรับการแข่งขันฤดูหน้านั่นเองฮะอืมนี่ก็เป็นข่าวดีนะสำหรับ MARC มาร์เกซครับที่ร่างกายฟื้นฟู เรียกได้ว่า ฟื้นฟูมาแบบว่าเกือบจะเต็มที่แล้วล่ะแล้วก็จะมีการทดสอบขี่รถมอเตอร์ไซค์แล้วนะสำหรับ ไม่อาทิตย์นี้ก็อาทิตย์หน้านั่นเองก่อนคริสต์มาสนั่นเองนะก็เป็นข่าวดีนะครับสำหรับแฟนๆของ MARC มาร์เกซนะฮะรอดูกันนะครับว่าในช่วงปี สองพันยี่สิบหก นั้นเนี่ย ตัวเขาเองนั้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับ MARC มาร์เกซนะฮะ จะมีผลงานเป็นอย่างไรกันบ้างนะสำหรับมาร์คเพราะว่าปีหน้าแน่นอนฮะคู่แข่งนั้นเนี่ยก็น่ากลัวหลายคนเหมือนกันนะสำหรับใน MotoGP อ่ะมาถึงข่าวทางด้านของฮอเก MARTIN กันบ้างนะครับอดีตแชมป์โลก MotoGP ปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองฮะสำหรับทางด้านของฮอเก MARTIN นะครับหลังจากที่ MARTIN นั้นเนี่ยได้ผิดพลาดไปนะฮะหมดหวังนะฮะกับการที่จะได้ไปอยู่ทีมโรงงานดูคาติมีอยู่ช่วงหนึ่งเราก็จำกันได้นะสภาพจิตใจของ MARTIN นั้นเนี่ยย่ำแย่มากๆเลยนะเรียกได้ว่าแข่งแทบไม่ได้เลยนะแถมยังประสบอุบัติเหตุอีกต่างหากสำหรับฮอเก MARTIN นะครับ แต่ทว่านะฮะทำให้ถึงตัวเขานั้นเนี่ยถึงกับที่จะแบบว่าอยากจะฉีกสัญญากับ APRILIA ไปเลยนะครับณตอนนั้น แต่แล้วแต่รอดนะตัวเขาเองนั้นเนี่ยก็คิดดีแล้วนะฮะว่าโอเคมาทำแบบว่าเสียใจให้มันย่ำแย่นะตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าช่วงหลังๆมานั้นเนี่ยฮอเก MARTIN เนี่ยมักที่จะมาโฟกัสกับผลงานการแข่งขันของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะและณตอนนี้เขาก็รู้แล้วนะครับว่าตัวเขาเองนั้นเนี่ยควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรควรจะโฟกัสไปที่ในการแข่งขันนะฮะไม่ใช่มาทำเป็นเหมือนเมื่อก่อนแล้วนั่นเองนะครับ จุดนี้แหละทำให้ฮอเก MARTIN นะครับแน่นอนมันเปลี่ยนทัศนคติของตัวเองไปเลยนะฮะซึ่งณตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าไอ้พวกแสงไฟแสงแสงสว่างเนื้อข่าวต่างๆที่จะเป็นสื่อเนี่ยมันไม่ได้มาส่องที่ฮอเก MARTIN ครับแต่ว่าตัวเขาเองณตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยนะฮะว่า เขาเองนั้นไม่สนนะกับสิ่งแบบนี้แล้วนะครับและณตอนนี้เนี่ยตัวเขาเองนั้นเนี่ย โฟกัสไปที่ผลงานแล้วนะสำหรับ MARTIN นะครับแล้วก็ MARTIN เขาบอกมาด้วยนะฮะว่าณตอนนี้เนี่ยเขาไม่สนใจแล้วก็ไม่แคร์แล้วนะฮะว่าจะมีคนพูดถึงเขาอย่างไรกันบ้างนะครับแต่ณตอนนี้เนี่ยตัวเขาเองนั้นเนี่ยจะพยายามที่จะเป็นหัวหอกนะในการนำทีมของ APRILIA ในปีหน้าปี สองพันยี่สิบหก นั่นเองนะครับแล้วก็จะรักษาความเป็น มาตรฐานนะในการเป็นผู้นำใน APRILIA ให้ได้อะไรประมาณนี้สำหรับปีหน้านั่นเอง ซึ่งแน่นอนปีหน้า MARTIN เองนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะพร้อมแล้วนะสำหรับการแข่งขันด้วยเหมือนกันนะฮะอันนี้ต้องดูนะครับว่าเขาจะไปโฟกัสที่ผลงานได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยก็พยายามที่จะต้องเรียกนะฮะความฟิตแล้วก็เรียกทางด้านของฟอร์มตัวเองนั้นเนี่ยให้กลับคืนมาโดยเร็วที่สุดนะเพื่อที่จะเป็นหัวหอกในการนำพาทีม Aprilia นั่นเอง แต่ถึงอย่างไรฮะณตอนนี้เนี่ยทางด้านของมาโคเบสกี้นั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นหัวหอกอยู่ณตอนนี้นั่นเองนะครับMARTIN นั้นเนี่ยจะสามารถฝ่าฟันทางด้านของเบสกี้นั้นเนี่ยขึ้นมาได้หรือเปล่าปีหน้าคือคำตอบนั่นเองนะฮะ ซึ่งทางด้านของMARTINเองนั้นเนี่ยเขาก็มีความเชื่ออยู่นิดๆเหมือนกันนะครับอาจจะเชื่อเต็มร้อยก็ได้นะสำหรับตัวของเขาเองนะครับว่าถ้าเกิดMARTINนั้นเนี่ยโอเคทนอยู่กับทางด้านของพาแม็กนะฮะพีมาพาแม็กนะตอนที่ยังอยู่กับดูคาตินั้นเนี่ย มันก็อาจมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะที่ทางด้านของMARTINนั้นเนี่ยจะมีการลงเอยด้วยรถดูคาติสเปคโรงงานเหมือนกันนะครับซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมาเนี่ยตัวเขาเองนั้นเนี่ย มีนะมีฟอร์มแล้วก็มีศักยภาพพอนะที่จะสู้กับMARCได้นะฮะนี่ก็เป็นคำพูดของMARTINนะครับ ส่วนMARTINก็มีความคิดเห็นเกี่ยวกับปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาเหมือนกันนะเขาบอกว่าMARCเองนั้นเนี่ยโอ้โห เป็นคู่แข่งที่ฉกาจตัวหนึ่งเลยนะฮะแล้วก็เป็นนักบิดที่แบบว่ามีความรวดเร็วแล้วก็ ปี สองพันยี่สิบห้า นั้นเนี่ยแทบจะไม่มีใครนั้นเนี่ยเทียบMARCได้เลยนะครับเขาบอกว่าถึงให้ปี สองพันยี่สิบห้า ตัวของเขาเองนั้นเนี่ยมีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เขาก็ยังไม่ยืนยันเหมือนกันนะว่าทางด้านของตัวเขาเองเนี่ยจะสามารถเอาชนะMARC มาเกซในปี สองพันยี่สิบห้า ได้หรือเปล่านะฮะเพราะว่าณตอนปี สองพันยี่สิบห้า นั้นเนี่ยMARCเองนั้นคือแบบว่า มาแบบได้เร็วมากแล้วก็ไม่มีใครที่จะแบบว่าสู้ได้อะไรประมาณนี้นั่นเองนะนี่ก็เป็นคำพูดของMARTINนั่นเอง สรุปสุดท้ายแล้วนะฮะสำหรับฮอเกMARTINเนี่ยเขาบอกว่าแน่นอนปี สองพันยี่สิบหก นั้นเนี่ยเขาเต็มที่และโฟกัสไปที่ผลงานไม่สนไม่สนเสียงคำพูดวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าใครจะพูดอะไรเกี่ยวกับเขาในแง่แบบไหนเขาไม่สนแล้วเขาจะทำตัวเองเนี่ยเนี่ยเพื่อจะเป็นผู้นำทีม Aprilia ให้ได้เลยแล้วก็รักษามาตรฐานฟอร์มการขับขี่ให้มันกลับคืนมานั่นเองนะครับ ส่วนเมื่อปี สองพันยี่สิบห้า ที่แล้วเนี่ยการที่ฮอเกMARTINนั้นใช้เบอร์หนึ่งนั้นเนี่ยแน่นอนมีคนบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกอาถรรพ์เบอร์หนึ่งหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ทางด้านของMARTINเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้นะเกี่ยวกับพวกอาถรรพ์อะไรแบบนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันไปโฟกัสที่ผลงานมากกว่าแล้วก็แน่นอนอุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ ส่วนการที่MARTINนั้นเนี่ยจะกลับมาใช้เบอร์หนึ่งอีกหรือไม่นั้นเนี่ยตัวของMARTINก็บอกว่าไม่ช้าไม่เร็วนะตัวเขาเนี่ยจะกลับมาใช้เบอร์หนึ่งอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้เหมือนกัน นี่ก็เป็นคำพูดของฮอเกMARTINนะฮะรวมไปถึงเขาโฟกัสไปที่ผลงานในปี สองพันยี่สิบหก แล้วนะครับนั่นคือ สำหรับข่าวของนักบิดสองคน MotoGP นะฮะแชมป์โลกอีกคนหนึ่งเป็นแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสี่ อีกคนหนึ่งเป็นแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า หมาดๆสำหรับMARC มาเกซนั่นเองนะครับ รอดูฮะต้องบอกเลยนะว่ารอดูปีหน้า สองพันยี่สิบหก น่าจะสนุกมากๆเลยนะครับรวมถึงนักแข่งใหม่ๆนั้นที่ก็ดาวรุ่งพุ่งแรงก็มีอยู่หลายคนเหมือนกันนะในปีหน้านั้นนะนั่นเองนะครับโอเควันนี้ก็คงประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับทางด้านของข่าว MotoGP วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ